สวัสดีครับ วันนี้ผมทินะครับ พามาดู สวนนะครับ เป็นสวนผสมนะครับ แปลงนี้นะครับ เนื้อที่ 10 ไร่ 3 งานนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 11 ล้านนะครับ เอกสารโฉนดนะครับ พิกัดตั้งอยู่ที่ท่าละม้านะครับ อำเภอมะขามนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ แปลงนี้ อุดมสมบูรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ระบบน้ำนะครับ ไฟฟ้า น้ำประปานะครับผม ระบบน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำที่ใช้โดยหลักนะครับ จะเป็นน้ำที่เป็นสระหลวงนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำคลองนะครับ เป็นพื้นที่สวยครับ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีคลองรอบด้านนะครับ มีลำรางเล็ก รอบที่ขอบเขตชัดเจนนะครับ มีตัวบ้านนะครับ2ห้องนอนนะครับ ที่สำคัญนะครับ แปลงนี้ ตัวบ้านนั้นก็มองเห็นวิวเขานะครับ ซึ่งเป็นเขาคิชกูฏ นะครับ เดี๋ยวเราจะมีภาพลงมาให้ดูนะครับ ในเรื่องของในสวนแบบชัดเจนนะครับ ในส่วนของพื้นที่แปลงนี้นะครับ ก็จะมี แบ่งเป็นตัวบ้านนะครับ แล้วก็มี เป็นสวนมังคุด ลองกองนะครับ จะแยกโซนกันนะครับสวนมังคุดลองกอง แล้วก็จะมีเงาะ ทุเรียนมีบ้างนะครับ ที่เป็นรอบๆแดน อยู่นิดหน่อยนะครับ ที่เพิ่งปลูกประมาณปีหนึ่งนะครับ จะเป็นสวนมังคุดสวนเงาะลองกองก็ส่วนใหญ่นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ <coughs> ผลไม้เต็มสวนนะครับ เต็มพื้นที่ นะครับ ในเรื่องของผลไม้ ผสมนะครับ ลองดูคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือต้นมังคุดทั้งนั้นนะครับ ส่วนด้านหลังนู้นก็จะเป็นเงาะนะครับ ขอบเขตแปลงนี้ชัดเจนเลย แหล่งน้ำที่ใช้นะครับ จะใช้น้ำสระหลวง ท่าละม้านะครับ มะขาม แล้วก็จะใช้น้ำจากคลอง สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ เนื้อที่แปลงนี้นะครับ 10 ไร่ 3 งาน ราคาขายอยู่ที่ 11 ล้านนะครับโฉนด ใกล้กับ สถานีตำรวจนะครับ อำเภอมะขามโดยประมาณสัก 3 กิโลได้นะครับ ไม่ไกลครับผมไม่ไกลจากถนนสุขุมวิท4เลน เส้นจันทบุรีสระแก้วนะครับ สวัสดีครับ